โอเค ทุกคนเราจะมาเข้ากับตัวละครที่เท่าไหร่แล้ว ตัวละครที่เท่าไหร่แล้วนะ
ตัวละครที่เท่าไหร่ ดูแป๊บหนึ่ง
สองสี่ห้า
ตัวละครที่หก
ตัวละครที่หกนะ อาจารย์ไบมี่ ว้าว เออ คนที่ใช้เหมือนจะเป็นคาตานะนะ โหเป็นแต่ตึงๆทั้งนั้น ขออภัยนะคะ ช่วงนี้ไม่สบายก็เลยอาจจะมี
อ่า skill skill ที่หนึ่ง
อ๋อ กดไปแล้ว skill ที่สามแล้วตอนนี้
อืม
อ่าเรามาดูกัน skill ที่สี่กัน ไม่มีอะไร skill ที่หนึ่ง นี่โอ้โห
ถ้าถ้าสมมตินะถ้าถ้าเราตีแล้วมันจะเป็นดาบไฟ damage มันจะแรงขึ้นแล้วก็ความเร็วในการตีจะดีจะดีขึ้น
อ่า
ถ้าตีธรรมดานะ ตีธรรมดา damage มันจะแรง
โอเค
ไปให้เขาใช้ก่อนให้เขาใช้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยนายยืนเรียงกัน เออจะได้เร็วๆอ่ะ
พระพระดูตาย
พาโดนตาพาโดน skill ที่สี่เป็นเคาน์เตอร์นะ มายืนยืนเรียงกันกับดัมมี่ยืนเรียงกันกับดัมมี่
เคาน์เตอร์ skill ที่หนึ่ง
เรียงกันจะได้ใช้จะได้ใช้
โอ้ขึ้นโคตรไว
มายืนเรียงอ่ะไปนั่งกับดัมมี่ไป
Eternity later.
โอเคมาแล้ว
เดี๋ยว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 ลองใช้ skill ที่สี่ก่อน
นี่ตีตีเรามาตีเรามา
skill ที่สี่เหรอ
ที่สี่
ใช่เลย อ่าไม่ทัน
ต้องเร็วอ่ะเนี่ย
ต้องเร็วกว่านี้
กด skill ที่สี่แล้วกดอะไรต่อ
แล้วรอ skill ที่ skill ที่สี่ มันจะอะไรนะ มันจะเคาน์เตอร์อ่ะ
กด skill ที่สี่แล้วมันมันกดแค่ skill ที่สี่แล้วไม่ต้องกดอะไรแล้วเหรอ
ใช่ใช่ ได้ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
หนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งดิ skill skill ที่สี่เลยไอ้ skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่ง skill ที่สอง ใส่ใส่พวกเรา skill ที่สาม skill ที่สาม
กดไปแล้วอ่ะเขา โอ้ทุกคนดูดิ ถ้าแหลกขออภัย ไม่น่าทันนะ โอ้ <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคนอันนี้คือของคุณ
เออ อ่ะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย
เอ่อ อันนี้เป็นของ
อะตอมอะตอมิก
อันนี้เป็นของอาจารย์ใบมีดนั่นเอง ต่อไปจะเป็นจิตวิญญาณป่านะ
สุดท้าย อันนี้อะไรนะ
skill ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลอง skill ที่หนึ่ง โอ้
skill ที่หนึ่งในการ
skill ที่สอง
เลย ทาย
อ่า
skill ที่สาม skill ที่สามห่างๆไป
อ่าฮะ skill ที่สามเป็นเหมือนกัน
สี่ skill ที่ skill ที่สี่กดสองครั้ง แล้วแล้วก็กดถ้ากดกดใช้แล้วสักหนึ่งวีแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง
ฮะ
อ่ะส่วนอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัว
skill ที่สามมาสามารถกัดกันกัด ulti เทนอสได้แล้วเลย
จริงดิโอ้
ใช่ใช่ใช่ skill ที่สามอะ ไอ้ skill ที่สามใช่ นี่ดูนะ
เออ
ดูนะ ถ้ากดกดทำกดกดนี่ถ้ากดสองครั้งเลยแต่มันจะเป็นแบบนี้
มันจะสร้างความสวยได้
กดสองครั้งแล้วก็ค้างถูกไหม
ได้กดกดสองครั้งกดย้ำๆเลยอะ
กด ย้ำๆเลยกดย้ำๆเลย
เอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้
มานี่เลย
ไซตามะหลุดคิว
ต้องใช้
ซีมันเอาเรื่องแล้วอ่ะ ไหนไหนมาลอง skill ที่สามดิ โอ้อะไรวะเนี่ย skill ที่สามเล่นไงอ่ะ โอ้
มันไม่โดนอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
คือมาจะเอาให้ได้
มัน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 ใจนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟามันตีแป๊บนึง
แล้วไอ้ตัวสีเทาอยู่ไหนอ่ะ ไอ้ดัมมี่
นี่ไงได้
มันมีตัว
ลองตีเราลองตีเราลองตีเราหนึ่งสองสาม คอมโบไปแล้วนี่
ตายแล้ว โอ้โห ผมหลุดเลย เขารู้หมดแล้วเดี๋ยวว่าใส่วิก <laughs> ความจริงแล้ว ฉันไม่ใช่ไซตามะหรือ QC แต่ความจริงแล้วฉันคือไซตามะโล ฉันใส่วิกมาโดยตลอด รู้สึกว่าตัวนี้เล่น
อืม ช็อต
เราต้องใช้แล้ว
ยายาเหือ
ทำไมดัมมี่มันขึ้นเนาะ เอ้ยสแต็กมันขึ้นเนาะ ตัวลูกหลง โอ้ยดัมมี่ ดัมมี่อยู่ไหน
ทำอะไรอยู่เหรอ
ว่าโย
สาม
โอ้ย เอฟเฟกต์อลังการให้ล่ะ
ยืนอยู่นิ่งยืนอยู่นิ่งยืนอยู่นิ่ง ยืนอยู่นิ่งหนึ่งสองยืนอยู่นิ่งแล้วไป
โห เอฟเฟกต์คืออลังการมากทุกคน
ใช่แล้ว
Animation โอ้โหสุดแล้วอ่ะ โอ้โห กลายเป็นรากมะม่วงไปเลยค่ะ
Few inches later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ stack ของพร้อมแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราจะมากด stack ของตัวสุดท้ายกัน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งเลย
โอ้โห ตาม โอ้แม่เจ้า skill ที่สอง
skill ที่สองอยู่ใกล้เรา skill ที่สอง อ้าวไม่ได้อ่ะลอง skill ที่สาม
โอ้ Animation สุด โอ้สุดสุด skill ที่สี่
skill ที่สี่เดี๋ยวฟาร์มใหม่ได้นะ
ตอนนี้เราเหลือ skill ที่สองกับ skill ที่สี่ที่ยังไม่กด เอ้าลุง ลุงผมหายไปไหนอะ เอาไอเซตวันหรือ คิว ซี ผมหาย อย่าบอกว่าที่ผ่านมานี่ใส่วิกอะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ยังได้ยังได้ stack ยัง
ยัง
เอ้ยไม่ได้ฉันไอ้แม็กแม็กได้ แม็กได้ยังแม็ก กดก่อนโอเคได้แล้ว
Moments later.
อัดเลยอัดเลย skill ที่สี่มา
เอาเลย
skill ที่สี่มันจะเป็นแบบนี้เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อน
skill ที่สองกดไปยังอ่ะ
skill ที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไป skill ที่สอง
โอ้ยกด skill ที่สอง
อ่ะต่อต่อด้วย
skill ที่สี่
ต่อด้วย skill ที่สี่
โอ้โห ไกลมาก ลำบากเดินกลับไหม ไม่ต้อง โอ้โห ทุกคน แนะนำจริงเกมนี้มีแบบ ไอ้ map นี้เรียกว่า Animation คือสุดจริงๆ ใครที่ยิ่งใครที่ปรับแบบเอฟเฟกต์สุดนะ ปรับแบบค่าโหดๆเลยอะ ปรับตั้งค่าแบบโหดๆเลยนะ บอกเลยว่า F เอ่อ เอฟเฟกต์เนี่ย เอ่อ Animation เกมนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแบบ สายต่อสู้มากแบบมีพลังแบบ เอ่อ Animation สวยๆ เยอะแยะเยอะแยะอะไรอย่างงี้นะทุกคนมาเล่นได้ ทุกคนตอนนี้เราก็จบไปแล้วทั้งหมดกี่ท่านะเมื่อกี้เราเล่นกันไปกี่ท่าเจ็ดท่าไหม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
อ่ะเราเล่นกันไปแปดตัวละครนะ ก็ถือว่ามีแต่เอายากถือว่ามีแต่ Animation ที่แบบ ใครที่ชอบแบบเกมสาย Animation เกมสายการต่อสู้สนามรบอะไรต่างๆ ก็ map นี้ถือว่าตอบโจทย์เลยเดี๋ยวเราจะแปะ แปะชื่อแปะลิงก์แปะเอ่อรูปภาพหน้า map ให้ตรงนี้เลยซ้ายบนตืดๆเรียบร้อยโอเค ก็วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Roblox ที่ทุกคนคิดถึงหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าจบไป